นี่ส่งสองกล่องพี่น้องสองกล่องสองเจ้าพี่น้อง ส่งไก่ฟ้าน้อยพี่น้อง เตรียมสิเตรียมกระลังใส่ไก่ส่งลูกค้าพี่น้องมื้อนี้ มีลูกค้ามาสั่งไก่ ไก่ป่า ไก่ป่ามันไก่หยังก่อนตอนนี้ ฮะ
อ่า
ไก่ป่า ก่อนจะไก่มันใส่ก็เอาเฟี้ยงเอาใจเอาเฟี้ยงใส่เอาหมดแตงแตงเดียวพี่น้อง ก่อนจะเอาไก่มาลง ออกพี่น้อง ในกล่องนี้หาตัว บ่ทันบีบ
ปิดจะออกเลย มันแกะกู
มีลูกค้าสั่งไก่ฟ้าน้อยมื้อนี้ สองเจ้าพี่น้อง เขาเจ้าสิ เจ้าน้อยเขาเจ้าไปมาเอาแล้วพี่น้อง มีรถเคอรี่มาหับถึงหมองแล้วพี่น้อง ก่อนเขาเจ้าสิก่อนรถเคอรี่สิมาเอาก็เตรียมเฮาก็เตรียมของไว้จังซี่แหละพี่น้อง มีรถมารถกำลังสิแวะมาเอาอั่น ไก่พอดีพี่น้องเตรียมไว้พอดี เตรียมเตรียมของไว้แล้วก็พอดีรถก็มาสิมาเอาฮอดบ้านพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้สั่งไก่แบบใดลายใดก็ สั่งได้เด้อค่ะเด้อ นี่รถมารับถึงแล้วเนี่ยรถเคอรี่มารับถึงหม่องเลยพี่น้อง หวัดดีหวัดดี
จับลงใส่เนี่ยล่ะ
<laughs> จ้าน่ะสิอยู่ก็อยู่หั่นล่ะ
อันนี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายรูปนิ่งแน่เด้อบัดนี้เด้อ หลังจากเพิ่นเอาไก่ไปแล้วแวะลัดมันมีไปพาไปเบิ่งเงินคอกไก่ฟาร์มไก่อันตาบุญพี่น้องก็อยู่หลังบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ฟาร์มไก่ตาบุญก็อยู่หลังบ้านหลังหน้านี่ล่ะพี่น้อง เพื่อสนใจอยากได้ ไก่แบบใดพันธุ์ใดก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อเมื่อมีหมดหลาย สายพันธุ์นี่พี่น้อง มีเทั้งไก่บ้านไก่บ่บ้านมีหมดละ ไก่ป่าไก่ ดินไก่หยังมีหมดละพี่น้อง มามาย่ายรัดสิพาไปเบิ่งพี่น้องนี่หลายสายพันธุ์นี่พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ก็ทายผู้ใดสนใจอยากได้ก็สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิโทรมาหายายรัดมัดมีก็ได้ที่เก่าล่ะพี่น้อง เรื่องไก่ป่าไก่ย่วงไก่ ตอกไก่บะตอกมีหมดแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ส่งไก่ป่าพ่อแหวนแหละพี่น้อง ไก่ตอกกะไรพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสั่งมาอยากได้ พันธุ์ใดแบบใดก็สั่งมาพี่น้อง สั่งมาสั่งมา ห่านก็มีพี่น้อง ออกลูกว่าหันชุดชุดว่าหันได้ สิบกว่าตัว ก็จำหน่ายออกหมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะมันสิออกใหม่อีกแล้วพี่น้องมันก็ออกใหม่ไปเรื่อยๆอยู่พี่น้อง สั่งมาโลดผู้ใดอยากได้ก็ได้ ผู้ใดสนใจอยากได้ก็สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อคือไก่ต๊อกตาบุญพี่น้องฟาร์มไก่ตาบุญพี่น้อง มีหมด หลายสายพันธุ์พี่น้องมีทั้งไก่ มื้อนี้ก็ได้ส่งอันลูกไก่คู่นี้แหละพี่น้องมีพ่อกับแม่พี่น้อง คู่นี้ก็มีคือกันพี่น้องอันนี้สีเหลืองพี่น้อง ไก่ฟ้า นี่ตัวแม่อันนี้ตัวเถิกพี่น้อง คอกนี่ก็งามคือกันพี่น้อง เพื่ออยากได้สนใจอยากได้พันธุ์ใดสีใดก็สั่งมาพี่น้องหรือว่าสั่งผ่านยายรัตมัดหมี่ก็ได้คือเก่าพี่น้องอันนี้เป็นฟาร์มของอันพ่อบ้านพี่น้อง ฟาร์มไก่ตาบุญพี่น้อง ผู้ใดสนใจ อันนี้ก็มันไก่อิหยังบุพี่น้องอันนี้ มีหมดทุกสายพันธุ์ทุกไก่ทุกแนวแล้วพี่น้องยายรัตก็เอิ้นบ่เป็นดอก เอิ้นว่าไก่อิหยังบุหัวยองยองแยงแยงมีหมดเลยพี่น้อง อันนี้ก็พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์คือกันนะพี่น้อง ออกมาบ่ได้ก็ได้จำหน่ายลูกมันล่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็งามอยู่พี่น้องตัวนี้ มีหลายสายพันธุ์อันนี้ก็ไก่ป่าพันธุ์อิหยังบุเนี่ยหลายอยู่สั่งมาโลด ไก่ตอกก็มีหลายอยู่พี่น้อง หลายรุ่นหลายขนาดอยู่สั่งมาโลดเพื่ออยากได้แบบใดก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่มาให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่านั่นเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ